ปั้นดอกเห็ดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่อาจารย์จินตนาการได้ แซมตามโคนต้นไม้ได้ แล้ว มันจะทำให้ ต้นไม้อะ ไม่โค่นด้วย แต่ถ้าอาจารย์อยากจะให้ต้นไม้แข็งแรง อาจารย์ใช้ไม้ปลายแหลม ดามตรงกลางเลย ดามขึ้นไปให้ถึงยอดเลยนะคะ แล้วที่เหลือ ที่เหลืออาจารย์หักทิ้งได้ มันจะ ทำให้ต้นเนี่ยยิ่ง ไม่มีการโค่น ไม่ว่าเราจะเอาไปไว้ในที่ร้อนที่เย็นยังไงก็ไม่โค่น อ่า เสร็จแล้วอาจารย์ อาจารย์ได้ต้นละ กิ่งมันไม่ยากเลย อาจารย์ปั้นเป็นเส้นเป็นกิ่ง ใช้ ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบแล้วเอามาปักที่ต้นมัน แล้วแต่ว่าอาจารย์จะให้มันออกในทรงไหนได้เลย อาจารย์ทำต้นทำกิ่งให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำใบกัน ไหวไหมคะ อ่า ให้เทคนิคอาจารย์นิดนึง ไม่เคยบอกใคร เวลาอาจารย์ทำให้เด็กทำชิ้นงาน แล้วอยากเก็บเอาไว้ให้ได้นานๆไหมคะเนี่ยจะใช้วิธี เอากาวลาเท็กซ์ทา อาจารย์อาจารย์ใช้ไหมคะ เคยไหมคะ ไม่เคย อาจารย์เอากาวลาเท็กซ์ที่เราใช้ติดกระดาษนี่แหละค่ะ ทาให้ทั่วดินน้ำมันเลย ปล่อยให้มันแห้ง มันจะอยู่อย่างนั้นเลย เช็ดทำความสะอาดได้ด้วย แล้วไม่เปลี่ยนรูปทรง มันจะสตาร์ทตรงนั้น แล้วชิ้นงานมันจะเป็นเงาด้วย อาจารย์เคยเห็นชิ้นงานที่เขาฉีดเคลียร์กันไหมคะ ฉีดเคลียร์เคลือบรูปเคลือบอะไรที่มันจะเงาเงาอ่า ถ้าดินน้ำมันเราจะใช้กาวลาเท็กซ์ทา มันจะอยู่ตัวแบบนั้นเลย เราปั้นไว้ยังไงมันจะอยู่ตัวแบบนั้น พร้อมกับว่ามันจะเงาด้วย แล้วมันจะเคลือบชิ้นงานอยู่แบบนั้น ทนฝุ่นเกาะเราเช็ดได้ นะคะ